ณ 40 เซนค่ะนี่ค่ะ แปลงนี้ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นขอบนะคะ เป็นขอบของแปลงค่ะนั่นนะคะ เป็นเขตนะคะ หลักหมุดเนาะที่เราปักธงไว้อาณาเขตนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเนาะค่ะ ไล่ลงมาแปลงนี้จะราคาที่ 980,000 บาทค่ะโฉนดก็พร้อมโอนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หลักหมุดของแปลงนี้ค่ะ ของแปลง 337 ตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะ หลักหมุดนะคะโฉนดออกมาแล้วนะคะ พร้อมโอนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ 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 ถนนเนาะถนนของโครงการเราก็จะกว้าง 6 เมตรค่ะ เนี่ยค่ะ เราโรยหินคลุกนะคะ ลูกรังหินคลุกบดอัดอย่าง